ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ดับฝันแลนสไลด์ บันเทิงครับ สสและสวรวมทั้งรัฐมนตรี กำลังจดจ่อเรื่องร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญสองฉบับ คือร่างพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรปพรรคการเมือง ชิงไหวชิงพริบกันว่าการคำนวณที่มาของสสบัญชีรายชื่อจะเอาแบบไหนดี หารร้อยหรือหารห้าร้อยดี หลังจากที่รัฐสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งใหม่เป็นบัตรสองใบ เปลี่ยนสัดส่วนระหว่างสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อเป็นสี่ร้อยกับหนึ่งร้อยคน ความบันเทิงยังไม่จบลงแค่นั้น เพราะเมื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องแก้ไขกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญด้วย เพื่อแก้ไขในรายละเอียด ขณะนี้ถึงเวลาต้องถกเถียงกันว่า สสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนต้องใช้วิธีการคำนวณแบบไหน ก็มีอยู่สองทาง แนวทางแรกเอาจำนวนบัตรเลือกตั้งบัญชีรายชื่อทั้งหมดมากองแล้วหารด้วยหนึ่งร้อยผลลัพธ์ที่ออกมาคือจำนวนบัตรเลือกตั้งต่อสสหนึ่งคน ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งราวๆห้าสิบล้านคน หากมีผู้มาใช้สิทธิ์สี่สิบล้านคนก็เอาหนึ่งร้อยหาร ผลลัพธ์คือ สี่แสนคน ก็เท่ากับว่าสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนต่อจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ สี่แสนคน อีกแนวทางคือเอาห้าร้อยคือจำนวนสสทั้งสภาหาร แต่กรณีนี้ต้องคำนวณสสพึงมีของแต่ละพรรคการเมืองก่อน แล้วค่อยมาคำนวณหาจำนวนสสบัญชีรายชื่อ ต้องไปดูว่าแต่ละพรรคการเมืองได้สสเขตไปกี่ที่นั่งแล้ว จึงจะเพิ่มจำนวนสสบัญชีรายชื่อให้เต็มจำนวนสสพึงมีที่คำนวณเอาไว้ ในสภาจะเอาวิธีไหนคงต้องสู้กันมันหยด เพราะสามารถชี้ชะตาผลเลือกตั้งได้เลยทีเดียวว่าพรรคไหนจะกินรวบหรือพรรคไหนจะสูญพันธุ์ ก็เป็นที่รู้กันครับว่าพรรคการเมืองใหญ่อย่างเพื่อไทยอยากได้บัตรสองใบก็ได้ไปสมใจ และพรรคเพื่อไทยอยากได้มากกว่านั้นคือหารหนึ่งร้อยเพราะเชื่อว่าคะแนน popular vote เหนือกว่าใครแน่นอน แนวคิดแลนสไลด์ส่วนหนึ่งก็เพื่อกินรวบสสบัญชีรายชื่อนี่เอง ขณะที่พรรคเล็กอยากหารห้าร้อยกลับไปใช้สูตรสสพึงมีเหมือนเดิม ไม่เช่นนั้นไม่มีทางกลับเข้าสู่สภาได้อีก แล้วพลังประชารัฐอยากได้แบบไหน โจทย์นี้ยากมาก นอกจากพกความมั่นใจมาเต็มร้อยว่าคะแนน popular vote จะมาเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเลือกตั้งครั้งที่แล้ว มาดูตัวเลขจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันหน่อยครับ พลังประชารัฐ แปดล้านสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน เพื่อไทย เจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหก คะแนน อนาคตใหม่หรือก้าวไกล หกล้านสามแสนสามหมื่นหกร้อยสิบเจ็ด คะแนน ประชาธิปัตย์ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบแปด คะแนน ภูมิใจไทย สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คะแนน ที่เหลือต่ำกว่า หนึ่งล้านคะแนน แต่เลือกตั้งครั้งนี้ที่จะมาถึงเพื่อไทยพกความมั่นใจมาเต็มร้อยว่าคะแนน Popular Vote จะมากกว่าใคร เพราะพรรครัฐบาลเสื่อมความนิยมลงไปมาก โอกาสที่พลังประชารัฐจะได้ แปดล้านสี่แสนเสียงน่าจะยาก ในมุมของพรรคพลังประชารัฐเองก็ไม่ค่อยมั่นใจนักว่าพรรคตัวเองจะได้คะแนน Popular Vote เหมือนเคย เพราะนิด้าโพลยกให้เพื่อไทยเป็นเต็งหนึ่ง ความนิยมในตัวอุ๊งอิ๊งก็มากกว่าลุงตู่หลายขุม มีผลทางจิตวิทยาไม่น้อย ฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐจึงสองใจสองใจ จะเอาสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบไหนที่มีประโยชน์กับตัวเองมากกว่ากัน และการตัดสินว่าจะโหวตแบบไหนจะเป็นการสะท้อนถึงการประเมินตัวเองของพลังประชารัฐว่าคะแนนนิยมอยู่ในระดับไหนเช่นกัน ถ้าคิดว่าคะแนนนิยมยังดีอยู่ ลุงตู่ยังขายได้และขายดีก็หารหนึ่งร้อยไปได้เปรียบแน่นอน แต่หากประเมินแล้วศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงไม่ง่ายเหมือนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็กลับไปที่ ห้าร้อย ไพ่ถูกแบออกมาหมดแล้ว เหลือแค่ตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหน ข่าวล่าสุดบอกว่าลุงตู่จับเข่าคุยกับลุงป้อมแล้วเคาะออกมาที่หาร ห้าร้อย เพื่อดับฝันแลนสไลด์ ส่งตะเล็บเก็บไปยังพรรคร่วมรัฐบาลกับสวให้เอาตามนี้ ทิศทางการโหวตในฝั่งรัฐบาลขณะนี้อยู่ในสภาพไม่เป็นเอกภาพ พลังประชารัฐกับภูมิใจไทยเอาแน่ๆหาร ห้าร้อย แต่ประชาธิปัตย์นี่สิยังเป็นปัญหาเสียงยังแตกอยู่ หากประชาธิปัตย์ยังยึดภาคใต้ได้ทั้งภาคหาร หนึ่งร้อย อาจเป็นประโยชน์กว่าเลือกตั้งคราวหน้าเก้าอี้สสภาคใต้เพิ่มจาก ห้าสิบ เป็น ห้าสิบแปด คน หากประชาธิปัตย์ได้ภาคใต้มาเป็นกอบเป็นกำบวกกับพื้นที่กทมและภาคอื่นๆคะแนน Popular Vote เยอะโอกาสได้สสถึง หนึ่งร้อย คนใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายมีกรรมาธิการเสียงข้างน้อยหกคนซึ่งเป็นฝากฝ่ายค้านสงวนคำแปลยติคำนวณสสบัญชีรายชื่อใช้หนึ่งร้อยหารเอาไว้ ก็รอลุ้นกันว่าที่ประชุมรัฐสภาจะโหวตออกมาหน้าไหน แต่วิบากกรรมยังมีต่อแน่นอน ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร อาจต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ หากออกมาสูตรหารหนึ่งร้อยซุ่มเสี่ยงต่อขัดมาตรา เก้าสิบสาม และ เก้าสิบสี่ เพราะสสพึงมีนั้นยังอยู่ไม่ได้ถูกแก้ไขไปด้วยแต่อย่างใด ออกมาหาร ห้าร้อย ก็อาจมีคนไปร้องว่า ขัดมาตรา แปดสิบหก และ เก้าสิบเอ็ด เรื่องหลักเกณฑ์การคำนวณสสบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมืองอีก ฉะนั้นอาจยังต้องลุ้นอีกนานพอควร กว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเสร็จสิ้น ไม่ใช่วันสองวัน นี่คงเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่สู้กันตั้งแต่ออกกฎหมาย ไปจนถึงวันที่กฎหมายบังคับใช้ แต่ใช่ว่ากฎหมายจะเป็นตัวตัดสินว่าพรรคไหนจะชนะการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว ความนิยมในตัวพรรคการเมืองและนักการเมืองคือปัจจัยสำคัญที่สุด การสร้างความนิยมในแวดวงการเมืองไทยมีสารพัดวิธีทั้งขาวและดำ ถึงที่สุดแล้วไม่ว่าจะหารร้อยหรือหารห้าร้อยไม่เท่าหารความรู้สึกร่วมกับประชาชน เป็นการบ้านที่ยากสำหรับพรรคร่วมรัฐบาล เพราะเป็นฝ่ายยืนอยู่ในที่แจ้ง ส่วนฝ่ายค้านไม่มีหน้าที่บริหารประเทศ งานหลักคือวิจารณ์ จึงมีความได้เปรียบในสังคมที่อ่อนแอเรื่องข้อมูลข่าวสาร สุดท้ายจึงอยู่ที่ประชาชน ประชาชนเป็นอย่างไร สสเป็นอย่างนั้น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ